สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์ทุกท่าน และพี่น้องที่มีโอกาสรับฟังพระวจนะคำของพระเจ้าในตอนนี้นะคะ พี่น้องที่รักคะให้เราอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าตอนนี้ไปพร้อมๆกันนะคะกับข้าพเจ้าอมรรัตน์สิงห์เรือง พระคำของพระเจ้าในวันนี้อยู่ในปฐมกาลบทที่ 4 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 17 นะคะ เราจะอ่านพร้อมๆกันค่ะ ฝ่ายชายนั้นมีเพศสัมพันธ์กับเอวาภรรยาของเขา นางก็ตั้งครรภ์และให้กำเนิดบุตรชื่อคาอิน นางจึงกล่าวว่า ฉันได้รับผู้ชายคนหนึ่งด้วยความช่วยเหลือของพระยาเว ต่อมานางก็ให้กำเนิดน้องชายของเขาชื่ออาเบล อาเบลเป็นคนเลี้ยงแกะ ส่วนคาอินเป็นคนเพาะปลูก อยู่มาวันหนึ่งคาอินนำพืชผลจากผืนดินมาเป็นของถวายแด่พระยาเว ส่วนอาเบล ก็นำแกะหัวปีจากฝูงและไขมันของแกะมาถวาย พระยาเวพอพระทัยอาเบล และของถวายของเขา แต่คาอินกับของถวายของเขานั้น พระองค์ไม่พอพระทัย คาอินก็โกรธยิ่งนัก ก้มหน้าลง พระยาเวจึงตรัสถามคาอินว่า ทำไมเจ้าโกรธ ทำไมหน้าเจ้าบูดบึ้ง ถ้าเจ้าทำดี เจ้าก็จะเป็นที่ยอมรับไม่ใช่หรือ ถ้าเจ้าทำไม่ดี บาป ก็หมอบอยู่ที่ประตู อยากตะครุบเจ้า เจ้าจะต้องเอาชนะบาปนั้น ชีวิตของมนุษย์คู่แรก จากการทรงสร้างของพระเจ้าคืออดัมกับเอวานะคะพี่น้อง ย่อมเป็นบทเรียนสำหรับชีวิตของลูกหลานของเขาเช่นคาอินกับอาเบล และเป็นบทเรียนชีวิตมาจนถึงพวกเรา ในปัจจุบัน ข้อพระคัมภีร์แตะใจข้าพเจ้านะคะอยู่ในข้อที่7นะคะ กล่าวไว้ดังนี้ว่า ถ้าเจ้าทำดีเจ้าก็จะเป็นที่ยอมรับไม่ใช่หรือ ถ้าเจ้าทำไม่ดีบาปก็หมอบอยู่ที่ประตูอยากตะครุบเจ้า เจ้าจะต้องเอาชนะบาปนั้น อาเมนพี่น้องที่รักคะ ข้าพเจ้าขอตั้งชื่อหัวข้อ ในบทเฝ้าเดี่ยวในวันนี้นะคะว่า เรา ต้องเอาชนะบาป พี่น้องที่รัก พระเจ้า พระผู้ทรงสร้าง พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่ง ล้วนแต่เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงเห็นว่าดีและเหมาะสมแล้วนะคะ พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ ตามพระฉายาของพระองค์ แต่ มนุษย์ มีเพียงแค่พระฉายานะคะที่เหมือนพระองค์เท่านั้น แต่ในส่วนของความรู้สึกนึกคิดและ ความเชื่อฟัง ก็ไม่ได้เป็นไปตามที่พระเจ้าทรงพอพระทัย พี่น้องที่รักทำให้เราเองที่เป็นมนุษย์ต้องตกอยู่ในความบาปตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะ พี่น้องคะ อาเบลผู้เป็นน้อง เป็นคนเลี้ยงแกะ ส่วนคาอิน ผู้เป็นพี่ เป็นคนเพาะปลูก ทำเทือกสวนไร่นา อยู่มาวันหนึ่งนะคะคาอินนำพืชผล จากผืนแผ่นดินมาเป็นของถวายแด่พระยาเว ส่วนอาเบล ก็นำแกะหัวปีจากฝูงและไขมันของแกะมาถวายพระยาเว พระยาเวพอพระทัยอาเบลและของถวายของเขา แต่คาอินกับของถวายของเขานั้นพระองค์ไม่พอพระทัย คาอินก็โกรธยิ่งนักและก้มหน้าลง พี่น้องที่รัก การถวายผลแรก ผลดีของเรา แด่พระเจ้า ย่อมเป็นสิ่งที่ดี และเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้ว ใช่หรือไม่ แต่เพราะเหตุใด พระเจ้า จึงพอพระทัยในส่วนของถวายของอาเบล และ ไม่พอพระทัยในของถวายของคาอิน พี่น้องที่รักคะ ดูผิวเผินอาจจะดูเหมือนว่าพระเจ้าทรงลำเอียง รักผู้หนึ่ง และชังผู้หนึ่ง แต่รู้หรือไม่ ความจริง อาจจะไม่ได้เป็นเช่นนั้น พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้สร้างของเรานะคะพี่น้องที่รัก ในเมื่อพระองค์ทรงสร้างทุกสิ่ง ในขณะเดียวกัน พระองค์ก็ ทรงทราบทุกสิ่งเช่นเดียวกัน ทั้งการกระทำภายนอก ที่เรามักแสดงออกมา รวมไปถึง สิ่งที่ลึกลับ ที่อยู่ภายในจิตใจของเรา และความรู้สึกนึกคิดของเราด้วย และแน่นอนพี่น้องที่รัก สิ่งที่อยู่ภายในใจของคาอินต่างหาก ที่พระเจ้าไม่ทรงโปรด และเมื่อคาอินรู้ว่าพระเจ้า ไม่พอพระทัยเขาก็ยิ่งโกรธ พี่น้องที่รักคะ สิ่งที่อยู่ในใจของเรานี่แหละที่เป็นบาป ที่อยู่ภายในใจของคาอิน และพระเจ้าพระองค์ก็ทรงทราบ ภายในใจของเราทุกคนด้วยเช่นกัน พระเจ้าพระองค์ทรงทราบ แม้ภายนอก เราจะแสดงออกในสิ่งที่ดีเหมือนกัน เราได้ ถวาย เช่นเดียวกัน การเชื่อฟังและการยอมจำนนด้วยจิตใจที่ยำเกรงพระเจ้า จะเป็นของถวายที่พระเจ้าจะทรง โปรดปรานนะคะพี่น้องที่รัก เมื่อเป็นเช่นนี้ แล้วเราจะเป็นคนที่พระเจ้าทรงพอพระทัยอย่างที่สุด บทเรียนเฝ้าเดี่ยวของเราในวันนี้นะคะพี่น้องที่รัก จะสอนให้เราจำนนและเชื่อฟังพระเจ้า ด้วยจิตใจของเราจริงๆไม่ใช่เพราะหน้าที่ หรือเราแค่กระทำให้ผ่านๆไป แต่ด้วยหัวใจของเราต่างหาก ที่พระเจ้าต้องการ พี่น้องที่รักคะ ขอให้เราอธิษฐานตอบรับพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันนะคะ พระเจ้า พระบิดา เราขอการทรงนำจากพระเจ้า ให้จิตใจของเราทั้งหลายเต็มเปี่ยมด้วยความชื่นชมยินดีในการรับใช้ ในการถวาย ทั้งทางด้านการเงิน และร่างกาย รวมไปถึงเวลาของเราที่ถวายเพื่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ด้วยความเต็มใจ ให้เราได้เรียนรู้ถึงหัวใจของพระคริสต์ที่แท้จริง ที่เป็นพลังบวก และเราจะไม่ดำเนินในความบาป เราขอการทรงนำทั้งสิ้นจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องที่รักคะ ในวันนี้นะคะ ขอให้พระคำของพระเจ้า จากบทเฝ้าเดี่ยวที่เราได้ศึกษาและอ่านร่วมกันไป แตะใจพี่น้องทุกๆท่านนะคะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ